tanoshii nihongo ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
ฝึกเยอะๆนะครับ
คุณฟูจิทำอะไรครับ
ครับอ๋อฝึกคัดลายมือภาษาญี่ปุ่นอยู่ครับ
อืม ไม่สวยเลย
อ๋อนะครับ
ไม่ได้เรื่องเลยนะ
อ๋อ ขอโทษครับ
ใช้ไม่ได้
อ๋อผมจะฝึกให้มากกว่านี้ครับ น้องๆครับ ฝึกภาษาญี่ปุ่นพูดว่า 練習する練習するครับ ฝึกอ่าน読む練習をする読む練習をするอ่านนะครับให้พูดว่า読むฝึกเขียนให้พูดว่า書く練習をする書く練習をする書くแปลว่าเขียนนะครับ練習แปลว่าฝึกนะครับ ฝึกพูดให้พูดว่า話す練習をする話す練習をする話すแปลว่าพูดนะครับ
練習する練習するฝึก 読む練習をする読む練習をするฝึกอ่าน 書く練習をする書く練習をするฝึกเขียน 話す練習をする話す練習をするฝึกพูด
ไม่สวยเลย
อ๋อ
ไม่ได้เรื่องเลย อืม
ขอโทษครับ แล้วอย่างเงี้ยล่ะใช้ได้ไหม
อืมนี่แหละนี่แหละอ๋อสวยมากอืมใช้ได้อ๋ออันนี้อ่านว่าอะไรเหรอ
เรียนฟรีภาษาญี่ปุ่นมูลค่า ห้าพัน บาทพร้อม วี ซี ดี จะเป็นของท่านแรกที่โทรเข้ามาบอกความหมายของคำคำนี้ได้ถูกต้องที่ ศูนย์ สอง หก ห้า สาม หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง รีบหน่อยนะจ๊ะคนแรกเท่านั้นยี่ห้า
楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น ที แอล เอส